สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาฏลีโอจันนะคะ วันนี้มานำเสนอเออแผนการตลาดศูนย์พ่นกันสนิม อู่ช่างพล ดอนเจริญเซอร์วิสสาขาแหลมฉบังนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ ความเป็นมาและก็ความสำคัญของ ปัญหานะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของแผนการตลาด ของศูนย์พ่นกันสนิม อู่ช่างพล ดอนเจริญเซอร์วิสสาขาแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีค่ะ ธุรกิจนี้นะคะก็เริ่มต้นมาจาก car care ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขยายบริการมาเป็นพ่นกันสนิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งพื้นที่รอบร้านเรานะคะ ก็เป็นนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือค่ะทำให้มีลูกค้าหลักเป็นพนักงานโรงงานและผู้ใช้รถ บริษัทจำนวนมากนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปัญหาที่พบก็คือผู้บริโภคนะคะ ส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญของการพ่นกันสนิมนะคะ จึงใช้เวลาตัดสินใจนานและไม่ต่อเนื่องค่ะ คำถามในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ในการวิจัยหลักเลยก็คือได้แก่แผนการตลาดและการและทำเลที่ตั้งที่มีผลต่อการใช้บริการหรือไม่นะคะ ทัศนคติของผู้ใช้บริโภคที่มีผลต่อการตัดสินใจหรือไม่ค่ะ แล้วก็ส่วนประสมทางการตลาดที่มีผลต่อการใช้บริการอย่างไรนะคะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อศึกษาแผนการตลาดกำหนดกลยุทธ์ การสื่อสาร และศึกษาส่วนผสมทางการตลาดค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทที่หนึ่งนะคะ ที่เราได้ทำการศึกษามาประมาณนี้ค่ะ แนวคิดนะคะ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ธุรกิจใช้แนวคิดส่วนผสมทางการตลาด เจ็ด พี นะคะ ได้แก่ Product บริการพ่นกันสนิมคุณภาพนะคะ คุณภาพสูงเลย แล้วก็ Price นะคะ ราคาเหมาะสมโปร่งใสค่ะ เพจค่ะ ทำเลใกล้ นิคมนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ โปรโมชั่นนะคะ จัดโปรโมชั่นทุกเดือนเลย แล้วก็ เดี๋ยวขอกดสไลด์สักครู่นะคะ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน นะคะ อ่า แล้วก็ people นะคะ ก็ทีมงานผู้เชี่ยวชาญค่ะ เฉพาะทางเลยนะคะ process นะคะ ขั้นตอนบริการที่ชัดเจนนะคะ โปร่งใส เรามีใบรับรถที่ ได้มาตรฐานราคาไม่ได้แบบ มั่วสุ่มสี่สุ่มแปดนะคะ ก็ แล้วก็ physical evidence นะคะ ก็คือร้านเนี่ยสะอาดแล้วก็มีมาตรฐานเลย รองรับลูกค้าได้ดีนะคะ แล้วก็ใช้กลยุทธ์นะคะในการตลาดออนไลน์เพื่อเข้าถึงลูกค้า เช่น Facebook นะคะ TikTok และเว็บไซต์อย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนบทที่สามของเรานะคะ วิธีการดำเนินงานในการวิจัยของเรานะคะ เป็นการวิจัยเชิงปริมาณค่ะ โดยเก็บข้อมูลจากเจ้าของธุรกิจ บริษัท พนักงาน ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ ใช้แบบประเมินนะคะ แบบสอบถามเป็นเครื่องมือหลักค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลใช้ทั้งเชิงพรรณนาและเชิงอนุมานค่ะ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทางการตลาดคุณภาพบริการนะคะ และการตัดสินใจของผู้บริโภคค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์ข้อมูลคือ พัฒนาตลาดออนไลน์นะคะ ให้เข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด ผลวิเคราะห์โดยใช้ เพรเทล นะคะ พบว่าการเมืองค่ะ ความไม่แน่นอนเนี่ยส่งผลต่อการลงทุน เศรษฐกิจนะคะ ต้นทุนวัตถุประสงค์ผันผวน สังคมผู้บริโภคนะคะ หันมาดูแลรถมากขึ้นค่ะ เทคโนโลยีนะคะ การตลาดออนไลน์เติบโตเร็วค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ รถใช้งานหนักต้องการพ่นกันสนิมมากนะคะ ก็คือบริเวณโซนแหลมฉบัง เอ ห้า เอ สาม ท่าเรือนะคะ ติดชายฝั่งแบบนี้นะคะ ก็จะตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น ส่วนกฎหมายนะคะ มีมาตรฐานควบคุมความปลอดภัยค่ะ ส่วนคู่แข่งหลักนะคะ คือแผแบรนด์ใหญ่เนี่ย เช่น ที โอ เอ นะคะ ก็จะอยู่ในศูนย์หรืออู่ใหญ่ๆนั่นเองนะคะ ตามท้องถิ่นรายชื่อเลย โอกาสคือปริมาณรถใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดแข็งของเราคือทำเลที่ตั้งและและช่างผู้เชี่ยวชาญ คุณภาพของสีด้วยก็เช่นกัน คุณภาพของสีของเราเนี่ยเป็นคุณภาพที่ใช้กับเรือนะคะ เดินเดินทะเล นำส่งสินค้าถึงต่างประเทศ เดินในท้องสมุทรเลยนะคะ ก็จะมีความได้มาตรฐานแกร่งตรงจุดในการพ่นกันสนิมในโซนและย่านนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ในกลุ่มเป้าหมายของเราในส่วนนี้ด้วยนะคะ จุดอ่อนของเรานั้นก็คือการตลาดออนไลน์ยังไม่ต่อเนื่องนะคะ มาถึงบทที่ห้ากันค่ะ ก็กลยุทธ์ทางการตลาดของเรานะคะ ผลการผลจากแบบสอบถามเนี่ยก็พบว่าลูกค้านะคะ หลักก็คือเพศชายอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี เป็นพนักงานบริษัทรายได้ สามสิบถึงสี่สิบ รายได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะคะ รู้จักร้านเราผ่านสื่อออนไลน์มากที่สุดนะคะ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลการวิเคราะห์ค่ะ เจ็ด พี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครบถ้วน ราคายุติธรรม สถานที่เดินทางมาสะดวกนะคะ โปรโมชั่นมีตลอด แล้วก็บุคลากรมีทักษะเฉพาะด้านนะคะ แล้วก็ยังมี กระบวนการใช้บริการเป็นระบบร้านมีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เป้าหมายของกลยุทธ์เราค่ะ ระยะสั้น หก เดือนนะคะ เพิ่มลูกค้าใหม่อย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะยาว หนึ่ง ปี ครองส่วนแบ่งตลาดในชลบุรีไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลยุทธ์ ออนไลน์ของเรานะคะ เราก็ทำคอนเทนต์นะคะ ผ่าน วิดีโอ ลงแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Facebook เองนะคะ ก็ทำทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนะคะ ก็ มีทั้งสองด้านเลย ใช้โปรโมชั่น จำกัดเวลาค่ะ เปิดจองออนไลน์นะคะ เพื่อความแน่นอนนะคะ แล้วก็ยิง ad เจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ เนื่องจากว่าการพ่นสีกันสนิมนะคะ ลูกค้าส่วนมากก็จะไม่ได้แบบไปไกลๆเนาะ ก็จะ อยู่ในบริเวณ area ใกล้ๆ เนื่องจากการ maintenance หรือว่าการรับประกันที่จะต้องมีการเคลมบ้างอะไรบ้างเพื่อความสะดวกและรวดเร็วก็ ประมาณนั้นในการยิงข้อมูลพื้นที่นะคะ ก็เลยจำเป็นต้อง จำกัดพื้นที่สักนิดนึงค่ะ แล้วก็มีช่างนะคะ ก็มีความเราโชว์เรื่องความเชี่ยวชาญของช่างนะคะ เช่นงานฝีมือ เช่นพ่นเดิมโรงงานงานละเอียดละเอียดนะคะ ที่ หลายๆแบรนด์อาจจะยังไม่ได้ทำเราก็มีนะคะ แล้วเราก็จะมีการถ่ายภาพนะคะ ส่งข้อมูลทั้ง before และ after ค่ะเบื่อเพื่อแบบบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่รับรถ ไม่เห็นผลงานนะคะ จากจากเก่าที่ล้างออกมาแล้วเห็นสนิมเกลอะกรังนะคะ เห็นจุด แบบเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนิมรอยต่อตะกันคราบสกปรก แต่พอแบบทำออกมาแล้วนะคะ วิ้งเหมือนยิ่งกว่ารถใหม่นะคะ ยิ่งกว่ารถใหม่ อันนี้บอกได้เลยว่ายิ่งกว่ารถใหม่ ก็โชว์ให้ลูกค้าลูกค้าก็จะประทับใจจุดนี้เลยนะคะ แล้วที่แข็งแข็งเลยก็คือการรับประกันหลังการขายสำคัญมากๆในการพ่นกันสนิมค่ะ มาถึงบทที่ หก กันแล้วนะคะ การดำเนินงานค่ะ ช่องทางรายได้นะคะ หลักจากร้านเนี่ยก็มาจาก หน้าร้านเลยนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยออนไลน์ค่ะ โดยออฟไลน์เนี่ยยังมีมากกว่าออนไลน์ แต่ออนไลน์เนี่ยเขาเหมือนดูข้อมูลมาแล้ว ตัดสินใจมาแล้วส่วนหนึ่ง พอเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็จะทำการขายได้มากขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้นจากก่อนที่เราจะปรับปรุงนะคะ ก่อนทำการตลาดออนไลน์เนี่ยมีกำไรเฉลี่ยอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งแสน บาทค่ะ หลังใช้กลยุทธ์นะคะ คาดว่าจะเพิ่มเป็น ห้าแสน บาทเลยต่อเดือนนะคะ และกำไรก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ กิจกรรมการตลาดออนไลน์เช่น เปิดเพจโฆษณา Facebook และ TikTok ค่ะ ทำบัตรสะสมแต้มนะคะ จัดแคมเปญรับประกันผลงานค่ะ ผลคาดการรายได้ หก เดือนอยู่ที่ประมาณ สอง ล้านบาท และคืนทุนในภายใน หก เดือนนะคะ อันนี้เป็นความคาดการณ์ของเรานะคะ ซึ่งก็มีแนวโน้มที่ จะเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยค่ะ ส่วนบทที่ เจ็ด นะคะ ก็เป็นแผนการประเมินและควบคุมค่ะ ธุรกิจตั้งอยู่ในพื้นที่ศักยภาพสูงนะคะ ใกล้อุตสาหกรรม มีรถบริษัทจำนวนมาก รายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ สี่แสน ถึง หกแสน บาท กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คืนทุน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ปีนะคะ แผนประเมินผลนะคะ ตรวจสอบคุณภาพบริการทุกคันค่ะ ก็มี คิว ซี กันทุกคันเลยนะคะ เพื่อชื่อเสียงและการเติบโตที่ยั่งยืน อบรมช่างค่ะ ทุก สอง ปีนะคะ แล้วก็มีมาตรการนะคะ สำรองในทุกวิกฤตค่ะ เช่น เศรษฐกิจตกนะคะ ก็จัด flash sale ค่ะ ทำเลมีปัญหานะคะ เตรียมทำเลสำรองค่ะ เพจถูกแฮ็กนะคะ ก็มีเพจสำรองค่ะ แล้วก็บุคลากรขาดแคลนนะคะ ก็พัฒนาวัฒนธรรมองค์กรค่ะ การเงินนะคะ ขาดสภาพคล่อง กู้ระยะสั้นค่ะ ส่วนวิสัยทัศน์นะคะ ยอดขายเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีลูกค้าจำประจำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์สื่อสารแบรนด์นะคะ ก็ใช้โลโก้ สีโทน รีวิวก่อนหลังนะคะ กลยุทธ์สื่อสารแบรนด์นะคะ โลโก้ สีโทน รีวิวก่อนหลังค่ะ แผนโพสต์โซเชียลนะคะ ก็จะมี Facebook สี่ถึงห้า คลิปต่อสัปดาห์ค่ะ TikTok นะคะ ก็จะมี สามถึงสี่ คลิปต่อสัปดาห์ค่ะ งบการตลาดต่อปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ส่วน Key Success ของเราเนี่ย ก็จะคอนเทนต์คุณภาพบริการหลังการขายดี และยิงแอดตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ จากการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็พบว่าการวางแผนกลยุทธ์การตลาดที่ผสมผสานทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ สามารถช่วยเพิ่มยอดขายสร้างการรับรู้ และขยายตลาดในภาคตะวันออกได้จริง ศูนย์พ่นกันสนิมอู่ช่างพลจึงเป็นตัวอย่างของธุรกิจบริการที่สามารถเติบโตได้ แม้อยู่ในตลาดที่มีการแข่งขันสูง หากมีกลยุทธ์และการบริหารจัดการที่ดี การบริการที่ดีนะคะ ให้ข้อมูล ให้ความรู้ผ่านสื่อเพื่อเป็นกระบอกเสียงบอกต่อ ก็จะทำให้ฐานลูกค้าแน่นขึ้น แล้วก็เพิ่มยอดขายได้มากขึ้น แล้วก็การตัดสินใจการทำในราคาสูงขึ้น ในงานฝีมือมากขึ้น ก็เป็นที่ตอบโจทย์เพิ่มรายได้ได้แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ฝากติดตามศูนย์พ่นกันสนิม อู่ช่างพลสาขาแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ